วันนี้เราลงไปทางใต้นะ มีทำบุญ ให้บรรพบุรุษ ที่วัดช่องลม นะแล้วก็พอทำเสร็จแล้วเราก็ไปเที่ยวกันต่อเลย ไหนๆก็ลงไปที่สมุทรสงครามแล้ว ลองหาซิว่าไปไหนดี สายอุทยานอย่างเราต้องที่นี่เลย แก่งกระจานไปเลย แต่ก่อนไปเราแวะซื้อโมคาพอตก่อน จะกินชาเย็น ดูคลิปมาเยอะอยากทำบ้างแล้ว
ทำไมอยากทำล่ะ
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เกิดขึ้นจากพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 นะ ในการที่จะรักษาป่าต้นน้ำแม่น้ำเพชรบุรีเอาไว้นะ ไม่งั้นก็ประชาชนก็จะแห้งแล้ง ก็ ที่นี่เป็นหนึ่งในกลุ่มแก่งกระจานนะที่ได้รับมรดกโลก เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 64 ปีที่แล้วนี่เอง ในเงื่อนไขความหลากหลายทางชีวภาพในป่า ที่นี่ก็คือกลุ่มนี้ก็คือเป็นลำดับที่ 6 ของมรดกโลกนะ หรือว่าถ้า เรื่องธรรมชาติเนี่ยก็เป็นอันดับที่ 3 รองจากป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง แล้วก็อีกอันนึงก็คือดงพญาเย็นเขาใหญ่ นะ ที่นี่คือที่ 3 กลุ่มแก่งกระจานก็จะประกอบด้วย เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ ไทยประจัน อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน และก็อุทยานแห่งชาติกุยบุรี รวม ความยาวของภูเขาก็คือ 200 กิโลเมตรนะ ครอบคลุม 3 จังหวัดก็คือ ราชบุรี เพชรบุรี แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ ขับมาไม่นานจากกรุงเทพนะ แล้วก็ทางสบายสะดวกสบายมีปั๊มน้ำมันพร้อม เซเว่นตลาดครบเลย ถึงแล้ว สวยมาก โอ้โห ดูหญ้าสิ สีเขียวเคโรเลย สวยเป็นภาพเหมือนภาพพาโนรามาเลย 160 180 องศา แล้วก็มาจองบ้านพักไว้ ก็เข้าไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อน ก็มีป้ายบอกเลยลานกางเต็นท์ มีนู่นมีนี่ แล้วก็มี จุดชำระค่าบริการนะ แต่พอเขารู้ว่าเรา มีจองบ้านพักเอาไว้ เขาก็ไม่ได้เก็บอะไร เราก็ไม่ได้คิด เฮ้ย ทำไม ที่นี่ดีจังฟรีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ต้องเก็บก็รวมใน ห้องพักแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยนะ เราไม่รู้นะ ตอนแรกที่มา นี่ก็เป็นแผนที่นะ อุทยานน่าจะเป็นเส้นสีเขียว นะ ก็มีแคมป์บ้านกลาง พะเนินทุ่ง พะเนินทุ่งเรารู้แล้วนะว่ามันต้อง ขับ 4 wheel drive ขึ้นไปนะ แล้วก็อันนี้ยังนะ เราไม่มีรถ 4 wheel drive ที่จะขึ้นไป ส่วนแคมป์บ้านกลางนี่ยังใหม่สำหรับเรามากนะ เราแบบ ไม่เคยได้ยินมาก่อน เราก็เลย ไม่ได้เตรียมตัวที่จะไปนะ แล้วเราก็คิดว่าที่เนี่ยต้องมีที่เที่ยวเยอะแน่ๆเลย
ใส่หัวสิ
ที่ทำการอุทยาน ก็มีเห็นมีคนเยอะมีรถจอดอะไรเงี้ย
ป่าเรามันใส่พื้นเดี๋ยวมันก็โดนเราอีก
จากที่พิจารณาแล้วมันต้องมีอะไรเยอะกว่านี้ วิวสวยขนาดนี้ต้องทำอะไร
ระวังลูกถนน
แล้วเราก็ขับรถไปที่พักนะ เอาของไปเก็บที่พัก นี่ก็เป็นบริเวณลานกลางเต็นท์นะ
ลานชมวิว
จุดชมวิวนี่สวย ก็ลานกลางเต็นท์คนกลางเยอะเลย
แล้วคนกลางเต็นท์ต้องเสียไหม
จอดรถแล้วก็กางอยู่ข้างๆรถก็ได้ ก็มาก่อนก็จะได้วิวที่สวยกว่า
เข้าไปไม่ได้เข้าไปถึงเก็บ100
พอค่ำๆนี่ก็คือ
บาท
รถเต็มนะตรงเนี้ย แต่ว่าเต็นท์ก็ไม่ได้คับแคบอะไรก็คือห่างกัน
ห้องน้ำใหญ่โต
นี่ก็เป็นห้องน้ำใหญ่โต อ๋อไม่ใช่สิ ศูนย์ประชุมเขามั้ง เนี่ยก็
ตรงเลย
มีลานให้กาง
ไดโนเสาร์ลูกหนึ่ง
มาที่นี่ต้องกางเต็นท์นะ ไม่ต้องนอนบ้านพักก็ได้ วิวสวยขนาดนี้ควรจะกางเต็นท์ แต่เราจองบ้านพักไว้แล้ว จ่ายอะไรเสร็จหมดแล้วก็โอเค นอนบ้านพักก็ได้งวดนี้ แต่งวดหน้าบอกแฟนไว้แล้ว
เนี่ย
กางเต็นท์นะจ๊ะ
หินเล่นเต็มนะ ว่ามีแต่คนมากิจกรรมเลย
ก็มาเป็นแบบครอบครัว มี เล่นกีฬา ขี่จักรยานที่นี่มีให้เช่านะ
มีเต็นท์เล็กเต็นท์น้อยเต็ม
ปั่นจักรยาน
คนละเต็นท์คนละ
อยู่แถวแถวตรงศูนย์บริการนั่นแหละ นี่ก็เป็นร้านนะ
มีแค่ร้านค้า
ร้านค้าสวัสดิการนะ เปิดแต่ร้านคาเฟ่ ร้านขายกาแฟ
ห้ามยิงปืนแต่ว่า
โอวัลตินอะไรพวกเนี้ย
เราก็ไม่ได้ใส่
ร้านอาหารไม่มี แย่แล้วทำไงดี เราต้องออกไปซื้อข้าวกันแล้วเนี่ย นี่ก็จะสุดละ วิวสวย เนี่ยตรงนี้มีเรือเนี่ย มีบริการเรือนะ มีป้าคนนึงตะโกนแบบไกลๆอ่ะ เหมือนกับเป็น
นั่นไงข้างบนนี่เหรอ
คนให้เช่าเรือ พูดอะไรก็ไม่รู้
ไป
มันเสียงแบบไกลมาก อะไรเกี่ยวกับในหลวง ไปดูอะไรของในหลวงอะไรสักอย่าง
205
เราก็ไม่กล้าถาม เพราะเราไม่อยากนั่งเรือวันนี้ ที่ไหนได้ มันจะมีเกาะหนึ่งอะชื่อเกาะในหลวงนะ
น้ำลูกน้ำ
ก็คือมีพลับพลาตอนที่พระองค์เสด็จมาช่วงปี 2516 โอ้เสียดายอยากไปดูจัง ตอนนี้เขากำลังบูรณะกันอยู่
ไม่ใช่
อันนี้เราก็ขึ้นมาห้อง 209 มาตามป้ายเลย
ห้ามตรงไปตรง ห้ามเลี้ยวขวา207 คลอง3ค่ะไปยังไม่ถึง
นี่ห้องอะไร 203 โอเค ตรงมาอีก
4
ข้างหน้ามี 204
ตัน สวัสดี ถอยค่ะ
แล้วยังไงต่อ
เกือบ
อยู่ไหนเนี่ย เอาสงสัยต้องเลี้ยวขวาแน่ๆเลย
ทะลุเลย
ไม่ใช่นะ
ว้าย
ทางหมดตรงนี้ อ้าว แล้วห้องอื่นอยู่ไหน
204แล้วตัน แล้วมันต้องขึ้นไปทางไหน
205 ถึง 209 อะไรเนี่ย
ห้ามเลี้ยว เมื่อกี้เลี้ยวขวา
อยู่ตรงไหน เรามาตามป้ายแล้วนะเนี่ย เราก็ถอยไปนะ จนเห็นป้าย ให้ไปอีกทางหนึ่ง อ้าว แล้วก็เลย วนตามไป ไม่ใช่ พนักงาน ก็คือแบบเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไปตามป้ายเลยนะครับ เนี่ยค่ะ ไปตามป้าย แล้วเราก็หลงทางลงไปที่เดิม <laughs> สรุปว่าก็คือต้องจอดตรงนั้นแหละ จอดตรงห้อง203อ่ะ แล้วก็เดินลงไป ไม่มีทางรถเข้า ก็ต้องแบกของกันไป โอ้โห เจ้าหน้าที่ไม่บอกเลยนะคะ ว่าต้องเดินเนี่ย นึกว่าแบบขับรถผ่านได้ ขับรถไปจอดหน้าบ้านได้ ระหว่างทางก็ชุร่มรื่นนะ ข้างบนก็เหมือนกับเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่ ค่อยอบอุ่นใจหน่อย มีคนพัก <laughs> เราจะไม่สนใจว่าข้างบ้านเรามีใครไหม ไม่งั้นเราจะเครียดว่า เฮ้ย ไม่มีใครจองที่นี่เลย เรานอนกันบ้านเดียว เราจะไม่สนใจ เดินเข้ามานิดเดียวไม่เยอะ ก็ถึงห้อง209แล้ว ก็คืนนี้คิดว่ามีประมาณ3ห้องแหละ นะ เพราะได้ยินเสียงมีคนเดิน มีเด็กเดิน เด็ก ได้ยินเสียงเด็กอะ คุยเล่นกัน
เขาบอกว่าบ้านริมน้ำนะ ริมน้ำเลย มองเฉยๆ อย่าลงไป สวย มี15หลังข้างใน นอนบ้านพัก เสียงเงียบแน่นอน
ถึงห้องพักแล้ว มี4เตียง
มีทางลงด้วย
มี
บ้าน 2 ชั้นเหรอลูก
ห้องกินข้าวห้องน้ำเนี่ย ห้องกินข้าวก็เดินลงไปข้างล่าง ก็ชมวิวข้างนอกได้
ข้างล่างมีอะไรอ่ะ
ตรงระเบียง ที่นี่มีแอร์ด้วย โห มาหน้าร้อนนี่โอเคเลย มีห้องส้วม แล้วก็ห้อง อาบน้ำมีน้ำอุ่นไหม ไม่มีนะ อันนี้พัง ทำไมไม่ซ่อม ฝักบัวก็น้ำพุ่งไปทั่วเลย ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ซะแล้ว นี่แอร์ก็เย็นดีนะ แต่ตอนดึกๆอ่ะ เหมือนมีเสียงน้ำแข็งหล่นออกมาตลอดเลยอ่ะ ทำให้นอนไม่หลับนะ นอนหลับๆตื่นๆ พอได้ยินเสียงน้ำแข็งแกรกแกรกเงี้ย
ระวังท่วม
ไม่ดีเลย สงสัยจะเซนซิทีฟเรื่องเสียงซะแล้วเนี่ย ไม่ดีเลยนะ อยากจะนอนสบายๆ นี่ก็เป็นแผนที่นะ แผนที่แบบภาพรวม เราก็ไม่ได้สันทัดเรื่อง จังหวัดนี้ เราก็เลยนึกว่าเฮ้ยที่ท่องเที่ยวในบริเวณนี้เยอะจังเลย แต่พอมองไปอ้าว มันทั่วเลยนี่นา มันทั้งจังหวัดเลย แล้วเราจะไปตรงไหนดีเนี่ย งงนะดูแล้วก็งงแล้วต้องไปยังไงแล้วต้องขับรถไปเหรอ ไปยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ โอเค ดูแผนที่ของอุทยานดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง งั้นเดี๋ยวเราต้องไปสำรวจซะแล้วว่ารอบๆมีอะไร วันนี้เราต้องมีกิจกรรมทำนะไม่ใช่ว่ามาพักอย่างเดียวเราอยากเดินนู่นเดินนี่ด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลย ที่นี่มีป้ายแก่งกระจานป้ายนี้ทำให้เรารู้ว่าแก่งกระจานคืออุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในสยามนะ ก็คือพื้นที่ พูดถึงเนื้อที่เนี่ยที่เนี่ยใหญ่ที่สุด ก็ถ่ายรูปกันตอนนี้ตอนเย็นและแดด ย้อนแสง ก็แสงวับวับแวบแวบไปแวบมา วิวสวยนะอากาศก็สบาย กำลังดีเลย นี่ก็คือหมูกับกระต่ายที่ได้จาก ที่เป็นรางวัลจากอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนั่นเองเอามาด้วยกำลังเห่อตอนนี้
ใหญ่โตมโหฬาร หนูมายืนข้างๆเลยเหรอลูกมีใบดัดมีใบมันแซม
นี่คือท่อนไม้นะ
เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่
ก็คือบริษัทที่ได้รับสัมปทานเขาก็
เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ลูกอ่ะ
ตัดไม้ตรงนี้ไปนะเขาบอกว่าต้นเนี้ยดูดี ดูแล้วแบบมงคลอะไรเงี้ยเขาก็เก็บไว้แล้วก็มอบให้อุทยาน เริ่มมีใบแซมๆเล็กๆออกมาแล้วบน ดูสิใหญ่เบิ่มเทิ่มเลยน่าจะ10คนโอบได้อะนะ นี่แล้วเราก็เดินไปดูร้านอาหารสวัสดิการปรากฏว่าปิดค่ะ เอ๊ะวันนี้วันอะไรเนี่ย วันเสาร์เองทำไมปิด ว่าไม่มีอะไรกินแล้วทีนี้ทำไงดีเรา ก็หวังว่าจะได้กินนะ ก็ต้องคงต้องออกไปข้างนอก
พาไปเดินดูตรงนู้นดีกว่า
ต้องเลือกแล้วแหละจะดูพระอาทิตย์ตกหรือว่าจะไปกินข้าว นี่ก็ หลังจากผิดหวังจากร้านค้าสวัสดิการปิดแล้วก็เดินกลับมา มาดูซิมีอะไรอีก แดดส่อง
อะไรนะเขาป้าพูดอะไรนะเมื่อกี้
เนี่ยตอนเย็นแล้วแดดสะท้อนกับน้ำสวยมากเลย ตรงนี้ก็เป็นต้นไทรนะก็ใหญ่มาก
ไทรย้อย
เขาก็บรรยายประมาณว่าแถว ตรงนี้เป็นเขื่อนใช่ไหมเขื่อนแก่งกระจานเนี่ยเป็นเขื่อนดินแห่งแรกของประเทศไทยเลย
อยู่ไหน
เอาไว้ให้เกษตรกรแล้วก็สามารถผลิตไฟฟ้าได้ แล้วก็ที่เนี่ยเมื่อปี 46 อ่ะเป็นมรดกอาเซียนนะก็คือ เป็นพื้นที่อนุรักษ์ระดับสากล อีก 20 ปีให้หลังถึงได้เป็นมรดกโลก นี่ก็บอกต้นไทรเนี่ยไทรย้อยเนี่ย ยาเนี่ยเอามาทำรากมันเอามาทำเป็น แก้ปัสสาวะพิการ แก้ขัดเบาอะไรประมาณเนี้ย ปัสสาวะพิการนะ สงสัยเป็นคำของสมัยก่อน นี่ก็เดินออกมา
ไปที่ป้ายทางนู้นค่ะ
สวยอ่ะ ต้นไม้ก็สวยใหญ่มาก เป็นร่มโพร่มไทรได้ ตรงนี้ก็มีจุดเดินเรืออีกจุดหนึ่งอ่ะ อย่างที่บอกป้าเขาก็พูดประมาณว่าตรงนั้นมีเกาะในหลวง โอเคเรามาดูมารู้ทีหลังอ่ะ ถ้ารู้ตอนแรกแล้วก็อาจจะแพลนไปก็ได้ แต่ตอนนี้เราห่วงเรื่องกินมากกว่า เอายังไงดีจะดูพระอาทิตย์ตกไหม หรือว่าจะลงไปซื้อข้าวเลย ก็ไม่ไกลมากหรอก แต่ว่าเวลามันก็ ทับกันอยู่แล้ว
ระวังหล่นนะลูก
ถ้าลงไปซื้อข้าวก็จะไม่เห็น พระอาทิตย์ตก เรา ลงไปแล้วกันนะ ก็ไม่อยากขับรถมืดๆนะขากลับ นี่พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้ว สวยนะ เป็นภาพแบบมีภูเขาหลายลูกเลย แล้วก็มีแผ่นผืนน้ำอ่ะ สะท้อนแสงขึ้นมา สะท้อนของแสงแดดขึ้นมา สวย เราคาดว่าจะมาดูตรงเขื่อนเนี่ย ถ้าขึ้นมาทันนะ แต่ก็สรุปว่าขึ้นมาไม่ทัน เสียดาย เลือกของกินนานไปหน่อย วิวก็ พอแสงแดดกระทบอ่ะ ภูเขา ก็เป็นสีแดงเลยนะ
วิวเมืองนอกแบบนี้มีต้นสนกับต้นไม้สีแดง
ชมพูสีแดง มีต้นสนด้วย โอ้โห วิวเมืองนอกมาก ที่นี่มีทั้งตลาด ร้านสะดวกซื้อ ครบเลย ได้ขนมมาเต็มเลย นี่พระอาทิตย์ตกไปแล้ว ไม่ทัน เสียดาย นี่ก็ทางขึ้นก็สวยนะ พอแสงกระทบกับเนี่ยข้างทางก็สวย สวยไปอีกแบบหนึ่ง เนี่ยเมื่อกี้เราจะมาตรงนี้ก็ไม่ทันแล้ว พระอาทิตย์ตกไปแล้ว เสียดาย แต่ก็ยังสวยอยู่ ดูสิ ภูเขาเยอะมากเลยที่นี่ นี่ก็พอถึงอุทยานนะ ก็จะเป็นสีชมพูแดงเงี้ย ส้ม โห เห็นแบบนี้เลย ภาพชัดชัดๆอย่างนี้เลย สีแบบนี้เลย สวยมาก แล้วเราก็กลับไปทำอาหาร ไปทำชาเย็นดีกว่าในโมกาพอต ซื้อมาแล้ววันนี้เราต้องได้ทำ แต่พอถึงห้องแล้วปรากฏว่าเตาเสีย เราใช้เตาเมเปิลไฟเมเปิล FMS 121 นะ สงสัยสายตันอ่ะ เพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าคนอื่นเขาใช้กันแบบว่านานเป็น10ปีก็ไม่เห็นพังเลย เสียดายเลยอดกินชาเย็น อุตส่าห์ซื้อโมกาพอตมา นี่ก็เป็นเวลากลางคืนนะ ตอนดึกๆเลย โอ้โห วิวก็สวยนะ พระจันทร์ เกือบเต็มดวง สว่างมาก นี่ก็เช้าแล้ว ต้นไม้บังทัศนียภาพหมดเลย เช้าเย็นๆนะ 20 องศา เย็นสบาย
เจ้าหน้าที่หลา
สายๆเราก็มาเดินที่สะพานแขวนนะจุดไฮไลท์ของที่นี่เลย
ยที่ค่ะเขาก็ช่วยกันทำ
เมื่อคืนว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกบนเนี้ย บนสะพานแขวนแต่ก็มาไม่ทัน
ช่วยกันลูก
แล้วก็มาเดินกันตอนนี้ อากาศเย็นสบาย
เขาทำหลายๆคนค่ะ
นี่ลูกก็ถามนี่คืออะไร ทำไมมีป้ายเยอะจัง มีช้างอยู่ในรูปด้วย โอเค เป็นสัญลักษณ์ของ หน่วยงานนะคะ ไปเถอะ ไปเถอะ
เอาไปเดินไปลูก เดินดีๆอย่าวิ่ง
เราไปเดินดูกันดีกว่า สะพานแขวนนี้ก็เชื่อมระหว่างเกาะเล็กๆ2เกาะนะ จากเกาะใหญ่ตรงนี้แผ่นดินแม่ใช่ไหม <laughs> ก็ข้ามไปเกาะเล็กๆฝั่งโน้น
น้องไม่เอาค่ะเดี๋ยวหล่นลูก
ก็มีให้เดินรอบๆนะ ประมาณไม่ไกลมาก 400-500 เมตร แล้วก็ฝั่งตรงข้ามของเขาเนี่ยก็ยังมีสะพานข้ามไปอีก เกาะหนึ่งนะ แต่ตรงนั้นนะก็เดินแค่สะพานเขายังทำไม่เสร็จ
เอาไปค่ะ เดินลูก
อันนี้เราก็เดินวนรอบ เดินขึ้นไป
เดินรอบเขาเลยเดินไปเลยลูก
สะพานนี่ก็เดินง่ายไม่ยาก ไม่เวียนหัวนะ เขาขึงไว้อย่างดีแต่ก็มีสั่นๆบ้างแต่ไม่เวียนหัว
ออกกำลังกายลูกจะได้แข็งแรงไม่เดินอ่ะเดินรอบนิดเดียว ไม่เยอะหรอก
เดินเบายังไงก็ยังรู้สึกโครงเครงนะ แต่โอเคหน่อย ก็อย่างที่บอกไม่เวียนหัว เดินได้ ช่วงนี้น้ำเยอะนะ ก็ยังเห็นเป็นภูเขากับเขียวๆอยู่ แต่บางทีเคยเห็นใน
ไม่มีอะไร
YouTube อ่ะ หน้าแล้งอ่ะ ก็คือปริมาณน้ำมันลดลง ก็จะเห็นเป็นทราย
มีอะไรป่ะ ไม่มีอะไร
เป็นหาดเป็นหาดทรายอะนะ
อ๋อน้ำมีสาหร่ายแล้วมั้ง
ก็สวยคนละแบบ
ลึกอ่ะ
เดี๋ยว ลองดูว่าถ้าหน้าร้อนแล้วมีโอกาสเดี๋ยวจะมาดูซิว่าหาดทราย จะสวยขนาดไหน แล้วก็มีลิงว่ายน้ำข้ามเกาะไปข้ามเกาะมาด้วย มีเกาะที่มีลิงอ่ะ
มาเดินมาเลยลูกเดินมาเลยค่ะ
ก็น่าสนใจเรามาดูมาเห็นตอนที่กลับบ้านแล้วล่ะ
หนูเดินมาลูกไม่ต้องอุ้มค่ะ
มาดูอีกทีเอ๊ะเขาไปเที่ยวทำอะไรกันที่ แก่งกระจานเนี่ย ก็พบว่า คนที่มา ควรจะรักธรรมชาติจริงๆเข้าไปส่องสัตว์ดูธรรมชาติดูผีเสื้อส่องนกอะไรอย่างเงี้ย จะ
หนูมาเที่ยวธรรมชาติลูก
มากกว่านี้มันก็ไม่มีอะไรนะมาดูธรรมชาติโดยเฉพาะ
มัดที่เอวไว้ค่ะ มัดที่เอวไว้ลูก
นี่ก็ทางเดินนี่ก็คือมีทั้งจักรยานก็ขี่ได้ก็เดิน
มัดที่เอว
คนละเลนกัน ทางเดินก็เป็นอย่างนี้ตลอดทางเป็นลาดยางไปตลอดทาง สวยดีเดินแป๊บเดียวก็สุดละ อากาศก็เย็นสบายยังไม่กำลังจะร้อนนะแต่ยังไม่ร้อน ตรงนี้ก็ไม่แดดก็ร่มๆนะ มีบ้างมีแดดบ้าง ดังนั้นก็คือสรุปก็คือ บริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติ แก่งกระจานนะก็คือมีประมาณนี้ ถ้ามีลานกลางเต็นท์มีบ้านพัก มีจุดชมวิวที่ระดับพื้นๆน่ะระดับพื้นนะไม่ต้องปีนเขาอะไร นะก็ มีสะพานแขวนให้เดินมาถ่ายตอนพระอาทิตย์ตกก็ได้ ก็แล้วก็อันนี้ข้างหน้านี่คือ สะพานแขวนอีกอันหนึ่ง ฝั่งนู้นน่าจะกำลังปรับปรุงอยู่แหละ แต่เราก็ไม่ได้เดินข้ามมันนะลูกๆเริ่ม
อ่า
อยากกลับแล้ว
ขี่จักรยานก็ขี่ค่ะ
แล้วก็เดินมองๆเสร็จแล้วเราก็
อ้าว
กลับไปทางเดิน
ไม่ขี่ไม่ขี่
เป็นวงกลมอ่ะวนเป็นวงกลม ถ้ามาที่เนี่ยแนะนำให้นอนเต็นท์
นี่ไปอีกเขานึงเหรอ
นอนเต็นท์ก็จะตื่นมาตอนเช้าก็จะเห็น
มันต้องทะลุกันภูเขา
วิวสวย ฤดูร้อนไม่แน่ใจนะว่า
สุดแล้วก็เดินต่อได้เลยมีทางไปอีก
นอนบ้านพักดีกว่าไหมเพราะว่ามีแอร์
ยาวเหรออ๋อไป
ไม่ก็
นะ
เอาพัดลมพกมาตอนนอนเต็นท์ก็ได้
แต่ทำไมไม่ให้ผ่านนะ สุดกำแพง
พอเรากลับบ้านนะเราก็มาเสิร์ชดูเอ้ยทำไม
มองดูภูเขาดิลูกสวยไหม
มันพื้นที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่หรอทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยทำไมมีแค่นี้ที่เห็น
นี่ไง
นะก็ปรากฏว่ามันจริงๆอ่ะเราต้องไปพะเนินทุ่งไปบ้านกลางอะไรเงี้ยก็คือต้องขึ้นไปอีก
มอง นู่นภูเขามองภูเขา
พอขึ้นไปข้างบนเลยจากจุดนี้ไปมันจะมีจุดตรวจ3ยอดนะก็คือเป็นด่านเก็บตังค์อ่ะเก็บตังค์ แบบนักท่องเที่ยวผู้ใหญ่100 บาทเด็ก40บาทอะไรประมาณเนี้ยนะก็เก็บค่ารถก็เหมือนอุทยานอื่นๆที่นี่ก็เปรียบเหมือนแบบตีนภูกระดึงอะนะ
ทางไหนคะ ไม่ใช่สะพานนะลูกอ๋อตรงนู้นค่ะ
ในความคิดนะคือเปรียบเหมือนตีนภูกระดึงก็คืออ้าวเรานึกว่าไปสุดแล้วแต่จริงๆเราอยู่แค่ตีนภูกระดึงอยู่ยังไม่ขึ้นไป เหมือนอยู่แค่ปั๊มหน้าบ้านเนาะจุดที่สวยที่สุดเรายังไปไม่ถึงอะนะ ตอนเนี้ยรอวันไปซ้ำแล้ว ที่รักพร้อมยังคะ?